สวัสดีครับ Bm.laundry ซักแห้งแบรนด์เนมนะครับผมยินดีต้อนรับ ก็วันนี้ยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผมที่ แต่งงาน มาให้เราซักแห้งด่วนนะครับผมเป็นงานป้ายนะครับผม ก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวอันนี้ก็คือเป็นชุดเจ้าสาวนะครับผมมี เนี่ยฮะซื้อเป็นงานป้ายมา นี่ครับผม ก็เป็นงานยี่ห้อฮะเสร็จแล้วก็เอามาให้เรา ซักด่วนซักแห้ง ด่วนเลยนะครับผมก็เจ้าสาวไม่เกี่ยงเรื่องราคาเราก็ไม่เกี่ยงเรื่องงานเหมือนกันครับผมรับรองว่าร้านเรา ออกมางานดีมีประกันแน่นอนครับผม ชุดครีมนี่เราจะบอกราคาเลยนะฮะล่วงหน้าถ้าใครรับได้มาเลยครับผมถ้าใครรับไม่ได้ผ่านเลยครับผมชุดครีมนี่ราคา800บาทครับผมถ้าด่วนก็จะมีค่าด่วนนะฮะ เสร็จ ชุดขาวเนี่ยราคาประมาณอันนี้ถ้าเกิดยาวประมาณนี้นะครับผมจะประมาณ 1,100 ถึง 1,200 นะครับผม แต่ว่าอันเนี้ย ตอนนี้มันอยู่ในโปรโมชั่นเราก็จะคิด 1,000 บาทนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น ผ้าที่เขาคลุมผมอันนี้ก็จะยาวยาวมากยาวแบบ หลายเมตรไม่ใช่ ประมาณสัก6 เมตรได้นะ อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะ6 เมตรนะครับผม ก็ อันนี้รู้สึกจะคิดไป500นะครับผมอันนี้ คือทุกอันเนี่ยต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เตารีดไอน้ำ รีดแบบ ระมัดระวังนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เสียบผมอะครับผมเนี่ยฮะจะเป็นคลิปเสียบผม อันนี้ก็ยาวมากพอสมควรแต่อันเนี้ยราคานี่ไม่ราคานี้เขาซื้อมาใหม่นะครับ ไม่รวมกับที่ถ้าเกิดเขาหรือลูกค้าจะเอามาแล้วมีรอยเปื้อนเนี่ยเราจะคิดรอยเปื้อน จุดละนะครับจุดละ50 ถึง 100 บาทตามคราบหนักหรือคราบเบานะครับผม เราเน้นนะฮะว่าถ้าใครรับได้มานะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะฮะกับร้านเรานะครับผมโอเคนะครับ ไม่ดราม่านะฮะไม่ดราม่านะครับ2นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสูทขาวแบรนด์คิ้วนะครับ ของเราซักแห้งแบรนด์เนมเราก็ทำแต่แบรนด์นะครับ นี่ครับ ก็เสื้อขาวข้างในก็คิ้ว สูทนอกก็คิ้วเขาคิ้วหมดนะครับเขาเน้น แล้วก็มีกางเกงก็คิ้วนะครับหนูกระต่ายก็คิ้วคิ้วไปทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ก็คือถ้าเสื้อสูทอย่างเดียวเราคิดราคา 550 เพราะว่าเป็นสูทขาว ถามว่าทำไมแพงกว่าร้านอื่น ร้านอื่นคิดไงผมไม่รู้ฮะ แต่ร้านเราคิดแบบนี้ เพราะว่าเราซักแห้งจริงๆ ใช้น้ำยาซักแห้งจริงๆ ร้านอื่นผมไม่รู้เขาใช้น้ำยาซักผ้าเด็กหรือซักผ้าอ่อนหรือซักผ้าอะไร แต่เราใช้น้ำยาซักแห้งไปดมดูได้เลยครับ ท้าให้ดม พอซักผ้าเสร็จกลิ่นน้ำยายังอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดน้ำยาซักผ้าเด็กเนี่ยลอง เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ลองดมดูในห้างฮะน้ำยาซักผ้าเด็กหรือไม่ใครมีลูกอ่ะก็ดมดูได้ฮะ แต่ว่ามันจะ ไม่ถนอมใยผ้าและจะทำให้เสื้อผ้าเนี่ยค่อยๆ ค่อยๆอะไรนะ ค่อยๆซีด มันไม่ทำให้เสียหายมากมายแต่มันทำให้ซีดมันไม่คือมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะฮะ คือเราควรเอาที่เหมาะสมมาใช้กับควรจะใช้ฮะก็คือน้ำยาซักผ้าเราก็ควรเอามาซักผ้าบางคนบอกว่าหูยขนาดอาบน้ำให้เด็กยังไม่เห็นเป็นไรเลยแต่นั่นเขาเอามา ใช้อาบน้ำให้เด็กเขาไม่ได้เอามาใช้กับซักผ้าซักผ้าไหมหรือซักอะไรอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีน้ำยาซักผ้าไหมเราเอามาซักกับผ้าธรรมดาทั่วไปไม่ได้นะครับนี่คือผมก็บอกเอาไว้ก่อนบางคนคือ อย่างบางร้านที่ผมเคยเจอลูกค้ามาพูดให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าเสื้อผ้าเขาเสียหายเป็นเพราะว่า เขา เด็กเขาสารภาพมาว่าเอาน้ำยาพวกน้ำยาอ่อนน้ำยาซักผ้าเด็กเนี่ยไปซักเขาก็เลยไม่อยากเอาเรื่องกับเด็กเขาก็เลยโอเคพวกเสื้อแบรนด์เนมนะฮะสีตกโอเคนะครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ให้ฟังใครต้องการอะไรใครอยากมี แบ่งปันความรู้อะไรก็โทรสอบถามได้ครับที่ 0831376969 นะครับ 0831376969 ครับโอเคนะครับ หรือ ID Line นะฮะแอดนะครับ เอ้ยไม่ได้แอดนะฮะ ID Line แอดมานะครับที่ BANKK 6969 มันจะขึ้นคำว่าซักแห้งแบรนด์เนมนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับว่ารับประกันเสื้อผ้าคุณนะครับผม